ช่วง Art News วันนี้จะพาไปเปิดงานยิ่งใหญ่ ใต้ร่มพระบารมี 241 ปี กรุงรัตนโกสินทร์ โดยการจัดงานในครั้งนี้เพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งบรมราชวงศ์จักรี รวมถึงสมเด็จพระบูรพกษัตริย์ทุกๆพระองค์ในพระบรมราชวงศ์จักรีที่ทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองให้มีความผาสุกและเจริญรุ่งเรืองมาจนปัจจุบัน โดยวันแรกได้มีการจัดโชว์โนรา ฟังเพลงดนตรีสด นั่งรถรางเช็คอิน 21 แหล่งเรียนรู้รอบเกาะรัตนโกสินทร์ ชมวัง พิพิธภัณฑ์ เข้าวัดทำบุญไหว้พระขอพร เสริมสิริมงคลและแวะตลาดย้อนยุคช็อป CPOT โดยมีนายอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานพิธีเปิดงานใต้ร่มพระบารมี 241 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ โดยมีนางยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม และผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม เข้าร่วมณพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครและสวนสันติชัยปราการ
เริ่มแล้วนะครับวันนี้สำหรับงานใต้ร่มพระบารมี 241 ปีกรุงรัตนโกสินทร์นะครับซึ่งในวันนี้ถือว่าเป็นตรงกับวันสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์นะครับย้อนไปเมื่อ 241 ปีที่แล้วนะครับเมื่อช่วงเช้านะครับก็ได้มีพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายบุรพมหากษัตริย์นะครับรวมถึงได้มีการทำบุญตักบาตรนะครับแล้วก็มีบวงสรวงศาลหลักเมืองรวมถึง บริเวณ 21 จุดนะครับโดยรอบเกาะกรุงรัตนโกสินทร์ก็มีการเปิดให้นักท่องเที่ยวพี่น้องประชาชนได้เยี่ยมชมแล้วนะครับทางพิพิธภัณฑ์แหล่งเรียนรู้สวนสันติชัยปราการนะครับแล้วก็ 11 พระอารามหลวงนะครับณ ลานสังคีตพิพิธภัณฑ์ศาลแห่งชาติพระนครแห่งนี้นะครับรวมถึงสวนสันติชัยปราการที่วัดประยุรวงศาวาสหลายๆจุดนะครับก็จะมีการแสดงมหรสพแล้วก็มีศิลปวัฒนธรรมตลอดทั้ง 5 วันที่จัดงานนะครับซึ่งในการจัดการแสดงปีนี้เราจะเน้นรูปแบบของการใช้สื่อผสมนะครับเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพี่น้องประชาชนได้มาเช็คอินถ่ายรูปปีนี้เรามีอุโมงค์ไฟนะครับอุโมงค์ดวงไฟสวยนะครับสามารถถ่ายรูปแล้วก็ส่งต่อแล้วก็เป็นความประทับใจได้นะครับที่สวนสันติชัยปราการรวมถึงที่นี่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครที่จะทำให้เกิดความตระหนักนะครับถึงความภาคภูมิใจในความเป็นกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งเป็นราชธานีเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยในปัจจุบันนะครับและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ก็อยากจะให้ พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับได้ พาลูกหลานนะครับรวมถึงเป็นกิจกรรมสำหรับครอบครัวสำหรับงานใต้ร่มพระบารมี 241 ปีกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ
สถานสำคัญในวันพรุ่งนี้ครับที่วัดประยูรวงศาวาส
ก็จะเป็น งานเราจะมีความต่อเนื่องนะครับ ทั้งพิธีเปิดวันนี้แล้วก็ที่พระอารามหลวงหลายวัดด้วยกันนะครับโดยเฉพาะที่วัดประยุรวงศาวาสนะครับที่เป็นจุดหลักสำหรับการจัด งานเราจะเป็นย้อนธีมงานวัดในอดีตนะครับเราก็จะมีการประกวดอาหาร รวมถึงในเรื่องของการแสดงศิลปวัฒนธรรมนะครับแล้วก็กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับทั้งนี้เนี่ยเราทำให้เกิดการเดินทางในแต่ละจุดนะครับเพื่อที่จะให้เกิดเศรษฐกิจรายได้หมุนเวียนนะครับที่สำคัญคือเรามีรถรางนะครับบริการฟรีแล้วก็มีรถอสมกในการตลอดทั้งเส้นทางนะครับทั้ง 21 จุดก็สามารถให้พี่น้องประชาชนได้ใช้บริการได้ฟรีนะครับหรือท่าน มีการเดินทางอาจจะมารถสาธารณะนะครับหรือหลายๆท่านนั้นอาจจะคุ้นเคยมาหลายปีก็จะมีจุด ประจำที่ท่านอาจจะไปฝากรถหรือไปจอดรถนั้นก็ตามอัธยาศัยนะครับขอฝากถึงงานนี้ด้วยครับใต้ร่มพระบารมี 241 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ครับ
นอกจากชมความงดงามของงานที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครแล้ว ที่สวนสันติชัยปราการยังมีนิทรรศการสวนแสงจัดแสดงพระราชประวัติ 10 รัชกาล กับแสงแห่งความภักดีใต้ร่มพระบารมี 241 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ โดยจะมีการแสดงมัลติมีเดียใต้ร่มพระบารมี 241 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ ร่วมด้วยการแสดงวงดุริยางค์จากเครือข่ายเยาวชนไทย สำหรับงานใต้ร่มพระบารมี 241 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 เมษายน 2566 ณ บริเวณรอบเกาะรัตนโกสินทร์ และวันที่ 21 เมษายน ถึงวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 ณ สวนสันติชัยปราการ สามารถติดตามข่าวสารศิลปะและวัฒนธรรมได้ทาง Art News สนับสนุนโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม